สออรุณกับลุงช่างเป็นอะไรกันคะ
สออรุณเป็นสออรุณ
<laughs>
ลุงช่างก็เป็นลุงช่างคืออย่างนี้ครับ คนอาจจะงง คือลุงช่างเคยทำคลิปให้สออรุณ
ค่ะใช่
อ่าเขา เขาเองก็ขายเข็มไมโครพายแบบเดียวกัน แต่หลักๆของสออรุณคือเขามีโรงผลิตใหญ่ใช่ไหมเขามีโรงผลิตใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เขาเองผลิตเข็มขายอย่างเดียวด้วย
ค่ะ
อ่าเหมือนเขาเรียกว่า โอ อี เอ็ม
ค่ะ
อ้าวแล้วแล้วแล้วที่ลุงช่างทำ ที Connect ล่ะ ที Connect คือบริษัทปลายทาง
ค่ะ
ที่เอาเข็มจากสอรุณมา
ค่ะ
อ่ะอีกหน่อยอาจจะไม่ใช่สอรุณเจ้าเดียวก็ได้ อาจจะมีโรงเข็ม แต่ตอนเนี้ยสอรุณ supply ให้เราใช่ไหมแล้วเราต้องทำไง
ค่ะ
เราต้องมาต่อไงเราต้องต่อ เราต้องบริการ เราต้องทำ engineering ให้
ค่ะ
นี่ไหมครับ
ค่ะ
เหมือนคุณซื้อลิปสติกสักแท่งหนึ่งแหละ
ค่ะ
ยี่ห้อหนึ่งขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อ่ะไม่ได้ผลิตที่แบรนด์นั้นนะเรียกไหมครับ ก็จะมีโรงงานที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
เหมือนกันครับ สอรุณจะทำหน้าที่นั้นนะครับ ในตอนนี้ในเคสนี้นะ
ค่ะ